อ <c oughs> วันนี้เป็นวันดีเป็นมหามงคลอันใหญ่หลวงจะได้พูดในเรื่องกเรียวรากสากจบ <c oughs> อนิจจาวัตสังคารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดา <c oughs> ของอะไรทุกอย่างของเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไรจะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้วเกิดได้มันก็ดับได้ มันเป็นของธรรมดาและลูกหลานเลยสั้งขานทั้งายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของอะไรทุกอย่างใจเที่ยงแท้แน่นอนนะั่นไม่มีอีกแล้วกูก็นึกได้ว่าอยากจะสร้างบาร,รมีในเรื่องเอาศพไปฝากโรงพยาบาลขนเก่นนึกได้เมื่อไรกูก็ดีใจ จะเป็นฝ่ายบิดาก็ตามบรรดาก็ตามหรือวงสาขานายาตยิทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พี่น้องญาติพรงพงศาก็ไม่เคยมีใครจะไปฝากตกกูกม็มานึกดูว่าอยากจะสร้างบาร,รมีในเรื่องบริจาคศพดีกว่า,าไปเผาทิ้งให้เขาเอาไปเป็นทานไปเป็นครูเขาเขาจะได้เอาไว้ พิจารณาหาเหตุผลในเรื่องแพทย์กูนึกได้อย่างนั้นกูก็อยากสร้างบารมีของกูพวกลูกหลานเมื่อเวลากูหมดชีวิตรหรือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วพวกมึงก็จะได้น่วงเหนียวเลยให้เข้าไปเถอะมันจะเสียเจตนาของกูมึงจะไหวได้ก็จาให้เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปไม่ได้ดอกอย่างน้อยอย่างมากกี่จุดก็แค่เจ็ดวันก็พอแล้วพี่น้องจะพากันมาถาวายน้ำสงหรือจะไม่มาถ้าไม่มีคนมาก็ส่งไปเลยถ้ามีคนมาก็ให้รอสักเจ็ดวันแล้วถึงก็ส่งไปอย่าให้เสียเจตนาของพี่น้องลูกหลานกูก็ไม่ัดเร่นเส้นการใดยังเป็นห่วงลูกหลานอยู่กัน แต่ว่ากูบริจาคไปนะพวกมึงก็ควรจะโมทนาสาธุการณก็กูทำบุญร่วมก็กูเพเถูกลหลานน้่ของอะไรทุกอย่างเกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนดอกหมู่พวกเพื่อนฝูงญาติมิตรสหายเมือ่อเวลาดับจิตหรือว่าหมดลมให้ใจเข้าออกแล้ว ขาก็ไปส่งได้แค่เม้นเท่านั้นแหลนะเน้อต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้เดีวยวก็ไปสู่สุขติหรือทุกขติตัวคองตัวเองเดี๋ยเป็นคนที่จันบุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประครับประคองเราไปหมู่พวกเพื่อนฝูงก็ไปส่งได้แค่แค่เม้น ต่อไปใน,นกส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเองที่สร้างทำเอาไว้นี่แหละตัวบุญตัวสำคัญจะนำไปสู่สุคติเพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดีอย่าเป็นคนในรคุณต่อประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่าง คือมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้เกิดประเทศบ้านเมืองอย่างหนึง่งเกิดมาให้เกิดมาสร้างคุณงามควมดีให้ประเทศชาติบ้านเมืองอย่าไปก่อความเดือดร้อนในแก่ประเทศชาติบ้านเมืองในรูกหลานน้พยายามสร้างคุณงามควมดีเอาไว้ ไม่พอรอปีเดียวก็จะต้องตายเดี๋ยวก็จะปลกแปลกจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอกพระที่มาในงานศพของกูมึงก็รู้อยู่แล้วว่าความตายเป็นของธรรมดาท่านก็รู้อยู่เลยนู้ยตาโยงพี่น้องที่มาจากใกล้จากไกลก็อย่าไปร้องอย่าไป โรคได้ก็ไม่ได้คืนโรคทำไมให้ปลงว่าอันนี้จังทุกขังอนาตาตามตามกันไปเถอะอย่าได้ไปนั่งร้องนั่งพิรพบีไรยอยู่อะไรเล่าอย่าไปสงสัยเลยว่าจะไม่ตายคนร้องตามกูก็ตายไม่อยู่ไปได้เพหนดอกไม่อยู่ไปได้พอร,ร้อยปีพันปีดอกเด็กก็จะตายอย่างกูนี่แล้ว อย่าร้องอย่ากล่าวอย่าพิริยพิไรแต่บนคุณงามความดีเลอของกูเลยพวกมึงก็พยายามลองทำมาสเวทว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาพิเทลนุยพอละใบด่งเนาะครับเดี๋ยวเอามาไหนเอายอิ้ก hmm? ผมก็คิดทำพูดได้ใหม,กหม่ก็เอามายิกเนาะ วันนี้วันที่อะไรที่งพูดวันที่เออไหนไหนอภิทินมันดูวันทสิบเก้าแล้กอิษินูยัดอยู่ไนวันนี้วันที่สิบเก้ามามาขึ้นสาขเดือนมุาย่เาดือนุาเออวันนี้กูก็ลืมไปมงเลยวันขึ้นสามคา เดือนแปดปีวอกวันเสาร์เดือนมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดที่กูจะได้ลำลาพาจากพวกมึงกูมาอ่านมาพูดให้พวกมึงฟังวันนี้พวกมึงจะได้รู้ว่าเดือนแปดึดึขึ้นสามคำเดือนแปดปีวอกวันเสาร เดือนมิถุนายนสองหสี่เจดวันที่กูพูดใด้ฟังวันนี้พวกมึงเมื่อเวลากูตายแลว้วก็พากันมารถน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมาลำลำบากลูกหลานเลยมารถได้มาร้องตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอก ให้พวกมึงสร้างคุณงามความดีเอาอย่างกูนี่นึ่งทำไม่ได้กว่าให้พยายามลกสาสินห้าสินแปดไปถือเพื่อนั่นไดจะได้เป็นพาหนะขับขี่ไปในทางธุรกันดานแท่นี้ก็เพราะหรืว่าเนอที่นี่็ตอไปหนึกได้เอาออยิกเนอเอายิอไปที่นี่จดเอาไว้เนอครับจดพอพูดต้อพูดแรกก็พูดวันที่ก่อนเลยอื วันที่ก่อนวันนี้ก็จจำได้หลือไมาครับได้ไหมได้ไว่ามิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดขึ้นสามคำเดือนแปดปีวอกวันเสาร์วันที่พูดนี่กูก็ไม่ใช่นักพูดนักปฏิพันธ์อะไรกูก็พูดไปตามภาษาพูดเกะกะไปพอ ได้ยินได้ฟังว่าเป็นเสียงกูก็เอาทะลุหลานเลยวันนี้ก็พอแล้ววันต่อไปถ้าว่ากูเหนื่ได้กูก็จะพูดได้ฟังอีกนะึงพอวันนี้ก็เอาเถอะเนาะดีกูไม่ได้ยินเลยเนาะเอาเลยหลายตนวันนี้ก็ดีดีกูไม่ได้ยินเลยเนาะดีวันไม่ได้ยินแล้วดูว่าดีวันที่มากมาย ได้เด็กก็ยังพูดได้พูดนิดหน่อยก็ได้พูดก็จะมันตายอยู่ดีตายอย่างพูดได้เลยพูดเยอะเปมันพูดไม่ได้อีกไม่มีพอใหญ่ดีมันต้องมีคนถามไหมได่ครับถ้าไม่มีคนถามแล้วก็ไม่แหงพูดผมอยากเห็นหลวงพ่อเป็นพูดเปิดพูดเป็นเป็นแบบ พูดในเรื่องธรรมะเรื่องอะไรไปอย่างนี้ว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายอะไรนั่นไหมครับมันต้องมีคนถามไหมไม่มีคนถามก็พูดไม่เป็นคนเราเกิดมาก็เกิดแก่เจ็บตายอะใช่บางคนนกได้กพูดอะไรก็ได้พอันคน <c oughs> เราเกิดมาก็มีแต่เรื่องเกิเกดแก่เจ็บตายเกิดมาสร้างบรารมี เกิดมานี่ก็มาสร้างบารมีไอ้แก่ประเทศชาติบา้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึง่งเกิดมาทำลายประเทศชาติบา้านเมืองของเราอีกก็อย่างหนึง่งมันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนก็อยู่อย่างนี้แหละบางทีเกิดมาก็มาเที่ยวโชกเที่ยวขโมยเที่ยวปล้นเที่ยวจี้ฆ่าปนดันแทงสิ่งกันเลยกันเกิดมาก็มาอิจฉาตาโรนสิ่งกันและกัน บางคนเกิดมาก็มาสร้างแต่บาปแต่กรรมอันนี้ไม่ดีหรอกลุกหลานเอยเกิดมาก็มาสร้างบารมีกันเถอะมาสร้างคุณงามความดีให้เก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเถอะอย่าไปอิจฉาตารนอย่าไปสร้างเวียนสร้างกรรมให้กันซึ่งกันและกันเอยสร้างคุณงามความดีเถอะอย่าไปทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ทำลายประเทศชาติบานเมืองของเราก็คือเที่ยวฉกเที่ยวขมโมยเที่ยวฆ่าเที่ยวปล,ลน้นเที่ยวจีเขาเที่ยวปล้นรับย์เขาแล้วก็ฆ่าจาวรัพเที่ยวอิจฉาตะร้อนกันอย่างงี้เนี่ยมันเกิดมาสร้างเวรสร้างกรรมไม่ใช่เกิดมาสร้างบรมีหรอกคนที่เขาเกิดมาสร้างบรมีเขาก็ตั้งใจรักษาศีลรักษาทานไปตามนาทีของเขาและกเลยลูกหลานเอ้ยอย่าก,กูนี่กูก็ทำพอสมควร กูก็ทำก็ไม่มากไม่น้อยแล้วกูก็ว่ากูทำพอดีๆนั่นแหละพอแล้วปัณีิกูก็พูดให้มึงฟังปัณีิมึงพวกมึงคนมีสติสัมปชัญญะก็ทำเนี่ยกูนี่นะลูกหลานนี่พอเอาแลปะปัณีิก้าวตือดีกูไม่ได้ยินเลยน้อยดัง